การแต่งตัวมันเหมือนการซ้อมดนตรีอ่ะ มันคือการฝึกฝนไปเรื่อยๆ คือเวลาคนเราใส่เสื้อผ้าที่เราชอบอ่ะเวลาเรา เดิน ยืน กินข้าวอะไรเงี้ยมันจะ ไม่ได้มีความรู้สึกเขินอ่ะ การใส่เสื้อผ้าดีๆมันคือการสร้างความมั่นใจแล้วกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับราคาเนาะ คนที่แคร์ตัวเองมากๆอ่ะ เราคิดว่า ไม่ใช่ชอบหรือรักเสื้อผ้าคิดว่า คนที่รักตัวเองส่วนมากก็จะ สนใจว่าจะปรับปรุงตัวเองยังไงอะไรเงี้ย ด้วยภายนอกก่อนดีกว่า เราอยากเป็นบุคคลสำคัญใน แฟชั่น industry อ่ะถ้านึกถึงเมืองไทยต้องนึกถึงใครอะไรเงี้ย ชื่อเฮานะครับ ชื่อจริงชื่อสรศักดิ์ ปัจจุบันก็ทำร้านเสื้อผ้าชื่อ Onion นี่แหละ แล้วก็ทำวงดนตรีเล่นกีตาร์อยู่ในวงเสลอ เป็นหุ้นส่วนทำแบรนด์ กาแฟ กับ เพื่อนอีก2คนชื่อ Brave Roaster ทำโรงคั่วกาแฟ ตอนแรกเราไปทำงานเกี่ยวกับดนตรีก่อน แล้วปรากฏว่ามันก็เป็นงาน รับจ้างเนาะ ทีนี้งานรับจ้างมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการวางบิลอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราต้องมีอะไรที่มัน ได้เงินทันทีบ้าง ก็เลยลอง ค้าขาย ขาย แว่นตากันแดดแฟชั่นก่อน แต่ว่าแบบไม่ได้มีแบรนด์อะไรเงี้ย ไปโพสต์ขายตามเว็บบอร์ดอะไรเงี้ย ช่วงนั้นมันก็จะมีสไตล์ที่แบบฮิตๆอะ อย่าง Wayfarer ของ Ray-Ban เนาะ แต่ว่า เราเป็นคนไม่ได้ชอบใส่แว่นทรงนั้นอะ เราก็เลยเอาแว่นทรงที่แบบ ไม่มีแบรนด์แบบของที่แบบราคาไม่แพง แล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบไม่ใช่ Wayfarer อะ ปรากฏว่ามันก็ขายได้ เราก็เริ่มคิดว่าแบบเราเหมาะตลาดที่มัน unique เลือกอะไรที่แบบตลาดไม่มี เหมือนเริ่มพยายามหาช่องว่างตลาดละ มันก็ work อะ ก็เลยค่อยๆขยับขยายแบบ โอเค เราอยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นตัวเราแบบขายแต่ในเว็บบอร์ดอย่างเดียว มันก็ บางทีเขากลัวเราโกงเงี้ย
เออเออ
เราก็แบบเปิดร้านซะ เขารู้ว่าเรามีตัวตนอะ เราไม่หลอกเขาอะไรเงี้ย ก็แบบไปเปิดร้านที่สยามก่อน 2x4 เมตร ก็มันเป็นเหมือนโครงการเป็นซอยอะไรเงี้ย แล้วเราก็มีล็อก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  แล้วก็ไปอยู่อย่างนั้นแบบ ขายได้ปีหนึ่ง ก็ ขายได้เยอะเหมือนกันนะ เอาง่ายๆมีเงินล้าน ครั้งแรกที่นั่นอะไรเงี้ย
แบบมีซีนไหนไหมที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่ชอบแว่นทำให้พี่ชอบแว่นที่มันไม่ใช่เป็น Wayfarer หรือคิดว่าชอบเสื้อผ้าไม่เหมือนคนอื่น
เพื่อนที่โรงเรียนม.ปลายม.ต้นม.ปลายอ่ะก็อยู่เป็นกลุ่มเดิมมาตลอด ไม่เคยเปลี่ยนกลุ่มเลย แม่งชอบ ซื้อรองเท้าแต่งตัวแข่งกัน แล้วก็มีแบบในกลุ่ม มีคนนึง แบบ ชอบฮิปฮอป ก็เลยชอบซื้อหนังสือแบบชื่อว่า Ollie อ่ะของญี่ปุ่น magazine เรารู้จักแบบแบรนด์อย่าง Supreme ตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะ ตั้งแต่ อายุ15ซึ่งถือว่าแบบเพื่อนคนนั้นอ่ะเขาเร็วมาก เขาก็แบบเอ้ยแบรนด์นี้เจ๋งอะไรเงี้ย กี่ปีว่า10 20 ปีที่แล้วอ่ะเราเองก็เล่นดนตรีเราชอบวง punk pop punk rock อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบรนด์แบบที่พวกศิลปินแบรนด์สเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็เริ่มดูกลับไปที่รากมันว่าแบบเมื่อก่อนชาวพังก็มีแฟชั่นของมันใช่ป่ะวง Sex Pistols
อืมอืม อืม
The Clash อะไรเงี้ย
อืม
มีแบรนด์ Vivienne Westwood อะไรเงี้ยมันก็มีเพื่อนที่อินเว้ย แล้วเขาก็แบบเอามาแบ่งกันดูแบ่งกันแชร์
อืม
ความรู้กันอะไรเงี้ย ส่วนเรา ก็ซื้อตามกำลังไปจตุจักรอะไรเงี้ยบ้านก็อยู่ใกล้จตุจักรก็ไปทุกเสาร์อาทิตย์เลย
อืม
แล้วก็คุยของบางทีก็เจอแบรนด์แบบไม่รู้จักอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่ม search บ้างน่าช่วงมัธยมก็จะชอบแบบ culture rock and roll punk rock อะไรเงี้ย
อืม
แต่มันอยู่กับแฟชั่นมาตลอดพอเราไม่มี social network ใช่เมื่อก่อนเราจะ define ตัวเองว่าเราเป็นคนกลุ่มไหนอ่ะ มันต้องโชว์เยอะมากที่แบบ เราต้องแต่งยังไงให้เราเป็นพวกเขาอะถ้าเราจะเป็นชาวพังเราต้อง เข็มขัดหมุดนะ
เออ
ใช่ป่ะเราต้องทำหัว spiky
อืมอืม
เราต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังหรือแจ็คเก็ตยีนพูดแล้วแม่งเหมือนคนแก่เลย <laughs> แบบเฮ้ยแต่ว่าชาว alternative เขาก็มีสไตล์เขาแบบอย่าง แต่งตัวแบบยีน ขาดขาดเซอร์เซอร์
อืม
มีชาวเซอร์ใช่ป่ะเมื่อก่อนชาวเซอร์ก็ต้องแบบต้องบอกให้ชัดอะแบบ
อืม
มองหน้ากันแล้วกันเงี้ย
ของแรงอะไรเงี้ย
เฮ้ยแบบเอ้ยอยู่พวกกันอะไรเงี้ยก็ได้ป่ะแบบ
เออเออเออ เออเออ
มันจะไม่ได้แบบเดี๋ยวนี้แบบพอเรา มี social network มันก็เหมือนแบบเราไม่จำเป็นต้อง เราอาจจะไปใช้แบบโชว์ในรูปถ่ายมากกว่า
อืม
เวลาออกไปข้างนอกอาจจะแบบผมว่าอาจจะแต่งตัวแรงกันน้อยลงนะแบบ
ซึ่งพี่ชอบอันไหนมากกว่ายุคไหนมากกว่า
ดีหมดดีหมด
ดีหมด
ดีหมดทุกอย่างตอนนี้มันแต่งตัวกันชัดแต่ว่าเอ้ยเขาเรียกอะไรแต่งตัวจัดแต่ไม่ได้ชัดมากเท่าเมื่อก่อนแล้วมันก็ soft ลงอะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะ
อืม เออเออเห็นด้วย
เหมือนคุณไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าเพื่อนฉันก็เห็นฉันไลฟ์สไตล์แล้วและเห็นลึกกว่าเมื่อก่อนด้วยเพราะเมื่อก่อนเราไม่เห็นว่าเขากลับบ้านมีหมากี่ตัวอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
เออเออเออ
เขาก็เลยเวลาเขาออกมาข้างนอกเขาเลยต้องแบบจัดเต็มอะไรเงี้ย
เออ
ผมคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณว่าไง
เออเออ ผมเห็นด้วยนะ
แบบแล้วถ้าอยู่เป็นวัยรุ่นแบบ มือสองอ่ะคุณต้องไปเจเจวันหยุดเดี๋ยวนี้ไม่ไปก็เราแบบหมายถึงว่า เราต้องไปเจอที่ตลาดนัดเราอยากไปเจอคนแบบเราที่ไหนสักแห่งที่แบบที่เขาไปกันอ่ะ
อืม
เออแต่ตอนนี้มันก็เหมือนพวกเราก็เห็นเขาอยู่ใน
อืม
IG อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราอยากให้เขาจำได้เราก็ต้องไปอีเวนต์ใช่ไหม
อืม
ไปทำทรง
อืม
ยืนเดี๋ยวเผื่อมีพวกมาทักอะไรเงี้ย
อืม Onion อ่ะชื่อ Onion อ่ะทำไมต้องเป็นชื่อ Onion
อ๋อเนี่ยมันเป็นผักที่เราไม่กิน มันง่ายมากเลยคือ ตอนที่เราทำร้านอ่ะเราคิดชื่อแบบ ไว้เยอะมากชื่อเท่ๆภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยพอเวลาเราตั้งชื่อดีๆอ่ะเวลาเรียกเราจะเขินมากอะไรเงี้ยวันนั้นก็ไปกินข้าวอาหารตามสั่งเงี้ยปกติมันเป็นคำติดปากแล้วว่าสมมติสั่งข้าวผัดกะเพราใช่ปะมันจะมีร้านที่ชอบใส่หัวหอมเว้ย แต่ว่าจะพูดดักไว้ตลอดว่าแบบไม่ใส่หัวหอมครับอะไรเงี้ยร้านมันจริงน่าจะชื่อร้าน No Onion มากกว่า Onion อ่ะ
อืม
ก็เลยทำให้มัน simple หน่อย Onion คือแบบ มันก็เป็นสิ่งที่คนถามเยอะนะว่าชื่อ Onion มาจากอะไรวะ
เฮ้ยแต่โนเนี่ยเด็กชอบว่ะเป็นอีกแบรนด์ได้เลยนะของพี่ที่เป็น
เหรอ
side project อะ
ใช่แบบมีไม่เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่า Onion ก็ จำง่ายดีก็ใช้มาสักพักคนก็เริ่มไม่เขินด้วยเพราะแบบเขียนเป็นกราฟิกแล้วแบบมันสมมาตรดี on I on อะไรเงี้ยมันแปลว่าการเผชิญหน้ากับความกลัวก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ชอบมันจริงๆทุกวันนี้ยังพยายามกินอยู่นะแต่มันก็กินไม่ได้สักทีวะ
อืมอันเนี้ยแบบว่าเผชิญหน้ากับความกลัว
ไม่เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะแบบ เป็นการเปิดใจให้กับสิ่งที่เราอาจจะไม่โอเคก็ได้อะไรเงี้ย คือวัยนั้นแบบ24 25มันก็แบบเราทำก่อนเราค่อยคิดว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไงแบบ คือคิดซะว่ามีเงิน100 บาทค่าเช่าที่50 บาทลุยเลย
อืม
ไม่คิดแบบไม่ออกแบบด้วยซ้ำอ่ะคือแบบ
อืม
เดี๋ยวไปเอาไปสุยเอาหน้างานเลยตรงนี้เป็นแคชเชียร์ตรงนี้เป็นเราแขวนเสื้อกี่ชิ้นกี่ชิ้นเรามีอะไรอยู่ในมือบ้างเฟอร์นิเจอร์เหลือเท่าไหร่
อืม
ไป ตลาดมือสองได้อะไรกลับมาบ้าง
แล้วคิดว่าถ้าย้อนไปจะไปคิดก่อนหรือว่าเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นคือยิ่งอายุเยอะมันยิ่งแบบคิดเยอะแล้วก็แบบไม่กล้าทำแล้วคิดเรื่อง finance เรื่องเงินเยอะแบบทำแล้วจะกำไรไหมอะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่คิดเรื่องนี้นะทำเพราะแบบ กูอยากทำร้านเสื้อผ้าเว้ยแม่งเท่เขาแบบไม่มีใครทำมาก่อนกูจะทำร้านที่แบบ คุณจะเดาไม่ได้แล้วคุณจะเจอกับอะไรอะไรเงี้ยมึงเปิดตรงนี้ก็ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยผมอยากให้คนแบบเซอร์ไพรส์แบบนั้นนะ
เออเออ
อย่างอันนี้ก็คือเราแค่อยากเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างถนนอะไม่ได้อยากอยู่ในศูนย์การค้าอ้าวทำไมมีร้านเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้เราก็เห็นเมืองนอกเขาทำได้ไง
อืม
เมื่อก่อนก็จะแบบ ชอบ culture ฝรั่งอะไรเงี้ยเนาะไปเมืองนอกมาแล้วก็เห็นเป็นไปได้ว่าเขาเองก็ต้นทุนสูงอะไรเงี้ยในประเทศบางประเทศเนาะค่าเช่าที่อาจจะแพงเขาแค่อยากทำร้านเสื้อผ้าเขาเปิดตรงไหนก็ได้ขอให้มันเป็นร้านก่อนอะแล้วเดี๋ยว location จะดีกว่านี้ค่อยว่าทีหลังอะไรเงี้ย
คิดว่าเนี่ยน่ะถ้าเป็น figure เป็นคนหรือเป็นใครหรือเป็นอะไรก็ที่พี่เอาคิดว่าคือใครอ่ะ
ต้องเป็นตัวเราเองดีวะเพราะว่าเราสร้างทุกอย่างมาจากความรู้สึกของตัวเองล้วนๆทุกอย่างในร้านนี้แม่งคือเราเป็นคนเลือกเองกับมือทุกอย่างทุกชิ้นเลยนะเสื้อผ้าทุกชิ้นเราจำได้หมดเลยนะเพราะว่าเราเป็นคนเลือกทุกอย่างเองเราเป็น
อืม
buyer อะแล้วก็ ทุกแบรนด์ที่มีในเนี้ยทุกชิ้นอะ เป็นคนเลือกหมดเลยใช้คำว่า hand pick ทีละชิ้นทีละชิ้นเลย ทุกอย่างที่คิดที่ใส่เข้ามาในร้านคือแบบเราคิดแล้วว่าเสื้อตัวนี้มันจะ มีลูกค้าคนประมาณไหนอะไรเงี้ยแบรนด์ที่อยู่ตั้งแต่ day one เนาะ จริงๆตอนนี้เหลือแบรนด์ที่ชื่อว่า Apentua เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสต้องย้อนกลับไปวันแรกๆอ่ะเราเป็นร้าน no name เนาะ เวลาเราไปติดต่อแบรนด์อ่ะเขาก็จะบอกว่า เราไม่มีเพื่อนบ้านหรือแบรนด์ที่แบบมีชื่อเสียงในร้านอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยอยากทำธุรกิจกับเรา แต่แบบมันก็จะมีบางแบรนด์ที่เขาก็แบบไม่ได้มายมากเขาก็น่ารักเขาก็แบบ ลองดูดิทำร้านใหม่ใช่ไหมอะไรเงี้ย แถมสอนทำธุรกิจให้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นแบรนด์ที่อยู่มาตั้งแต่วันแรกเลยแบบชื่อ Apentua แล้วก็ราคาไม่ได้ถูกมาก
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ก็แบบรู้สึกว่าเขาให้โอกาสเราเราก็ ยังอยากให้แบรนด์นี้มันอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแบรนด์ที่ดีด้วยนะ
ถ้าพูดถึงแบรนด์ที่พี่ชอบล่ะใน Onion ส่วนตัวพี่ ชอบหมด
ชอบหมดชอบหมดแต่ว่าตอบยากเพราะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็
อืม
มันก็มีแบรนด์ที่แบบชอบมากๆในวัยหนึ่งแล้วอยู่ดีๆ แล้วก็ชอบมันน้อยลงบ้างอาจจะไปชอบอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่คนเข้าใจว่า แบรนด์ไหนคือแบรนด์ที่แบบชูโรงของ Onion อะชูโรงได้ไหมไม่รู้ว่าเราไปใช้คำว่าอะไรดีอาจจะใช้คำไม่ถูกหรือว่า
อ่า
หรืออยากให้คนรู้จักก็ได้
จริงๆเราชื่นชมพวกมันจะมีแบรนด์ที่เครือ Nepenthes
อืม
ก็คือที่มีแบรนด์ Needles กับ Engineer Garment อะไรเงี้ย คือเราติดตามเขาแบบในเรื่องของบุคคลเนาะที่อยู่เบื้องหลังของแบรนด์อะไรเงี้ย ว่าเขามีความรู้เรื่องเสื้อผ้าแบบลึกซึ้งมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สร้างเสื้อผ้าออกมาได้น่ามหัศจรรย์แล้วกันโดยที่ มันยังมีรากของประวัติศาสตร์บางอย่างอยู่อะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ใช่เชิงว่าเราอยาก present จริงเราทำร้านเราอยาก ให้คนน่ะ พยายาม ใส่เสื้อผ้าที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ที่ตัวเองคุ้นเคย
อืม
แต่ว่าแบบมันเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบ คนใส่แล้วต้องมีโลโก้อะไรเงี้ยผมชอบเสื้อผ้าที่แบบให้เพกใส่ เสื้ออะไร สวย
แค่นี้
เออแบบ ของอะไรอาจจะไปถามก็ได้หรือว่าแต่มันไม่ผิดนะที่เป็นอย่างนั้นคือใส่โลโก้ใหญ่มันก็เท่ได้แต่หมายถึงว่า ไอเดียหลักๆที่เราอยากจะให้มันเป็นอ่ะคือ เราเลือกเสื้อผ้าสวยๆที่ใส่ได้นานๆดูคลาสสิกดูใส่ได้ซ้ำๆได้อะไรเงี้ย สร้างความแบบเอ๊ะให้คนว่าเอ้ย
อืม
เจ๋งว่ะ ซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย มันจะมีไอเดียที่ผมชอบคือเสื้อผ้าที่ใส่อาจจะเหมือนแบบ ที่นั่นที่นู่นก็มีขายแต่พอไปหาจริงๆแล้วมันไม่มีว่ะมันมีรายละเอียดกิมมิคบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากเสื้อผ้าปกตินิดเดียวอะไรเงี้ย แต่ฉันอยากได้ detail ตรงนั้นอะ แต่มันหาที่ไหนไม่ได้เลยมันไม่มีอะสายระยงระยางนิดหน่อยอะไรเงี้ยจากเสื้อผ้าปกตินิดเดียวสมมติว่าเราชอบเสื้อฮาวายเงี้ยเราไปซื้อตลาดนัดมือสองก็ได้ แต่พอเราเห็นของที่ Onion แล้วแบบ พอไปหาจริงๆแล้วมันไม่มีอ่ะมันหาไม่ได้อ่ะทำไมมันไม่เหมือนที่แบบอยากได้ที่อยากได้คือมันมีรายละเอียดบางอย่างที่แบบกูต้องการแค่สาย รัดกระดุมอันนั้นที่โผล่มาแค่อันเดียว
เป็นแนวนี้ปะไม่ชอบก็รักเลยปะ
ไม่คิดอย่างนั้นคิดว่าคนที่แคร์ตัวเองมากๆอ่ะ
อืม
คือคิดว่า ไม่ใช่ชอบหรือรักเสื้อผ้าคิดว่า คนที่รักตัวเองส่วนมากก็จะ สนใจว่าจะปรับปรุงตัวเองยังไงอะไรเงี้ย ด้วยภายนอกก่อนดีกว่า
อืมชอบตัวเองก่อน แล้วก็มาหาต่อว่า พอเราชอบสิ่งนี้ก็ต้องไปหาให้เจอมันสึกมีที่นี่
ใช่คือลูกค้า Onion ไม่บางคนก็ไม่ใช่คนแฟชั่นนะแต่ เหมือนเป็นคนที่คิดว่าต้องปรับตัวเองอยากเรื่องบุคลิกยังไงให้แบบ เหมือนเขาสนใจในตัวเองอ่ะเขาแค่อยากใส่อะไรดีๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็มีของดีให้เขาเราก็แบบซื่อสัตย์ถูกไหมเพราะว่าแบบ เราขายแต่ของดีอ่ะ ความภูมิใจตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแบบเราเพิ่งทำ collaboration กับ Onion กับ Engineer Garment แบรนด์ที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยคือมันเป็นแบรนด์แบบ ที่เราไม่มีปัญญาซื้อตอนเด็กอ่ะ แล้วเราก็ซื้อแต่ของมือสองที่มันราคาถูกๆใช่ป่ะ
อืม
วันหนึ่งเราขายแบรนด์เขา
อืม
เขาก็อนุญาตให้เราขายแบรนด์เขา
อืม
แล้ววันหนึ่งเราก็ได้คุยกับคนที่ก่อตั้งแบรนด์นี้
อืม
แล้ววันหนึ่งเราก็เลยไปบอกเขาว่า ผมอยากทำของกับคุณ แล้วเขาก็บอกว่าโอเค
อ่า
เนี่ยคือความภูมิใจของผม
โอเค
เราติดตามตั้งแต่หนังสือเลยนะ
อืม
แล้วก็เปิด เห็นรูปลุงเขาเนี่ย
อืม
เราก็ทำยังไงก็ได้ให้เราไปเจอลุงคนนี้ให้ได้เราก็บอกเขาว่าเราชอบแบรนด์เขาขนาดไหนอะไรเงี้ยก็โชคดีที่ว่าพอเราเริ่มอยากเจอมันเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราแบบ เราจะทำ collaboration กับ international brand ละ
ตอนนี้ Onion เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
13แล้วครับ
13
ทุกวันนี้แบบวิธีทำธุรกิจเราคือเราไม่ได้แบบมองหาลูกค้า กว้างๆแล้วหรือแบบพยายามหาลูกค้าใหม่ๆเราพยายามเปลี่ยนเป้าหมายมา take care ลูกค้าเดิมๆที่เรามีอยู่แล้วที่เขาซื้อกับเราบ่อยๆอย่างเงี้ยลูกค้าใหม่ๆมา เราก็แนะนำเขาให้ดีเพื่อให้เขามาเป็นลูกค้าเดิมของเราแต่เราจะ keep connect เราให้ความสำคัญกับลูกค้าเดิมมากคือแบบ เอาง่ายทุกวันเนี้ยที่เวลาเราเลือกเสื้อผ้ามา เวลาเราเลือกอะเราคิดถึงใครที่เป็นลูกค้าเรา เขาอาจจะไม่ซื้อก็ได้แต่ว่า เสื้อตัวเนี้ยผมคิดมาให้คนคนนั้นแบบสมมติว่ามีคุณ A แจ็คเก็ตคนเนี้ย คุณ A ชอบแบบนี้ผมก็จะเลือกมาตัวหนึ่งเขาเห็นแล้วเขาอาจจะว้าวหรือไม่ว้าวก็ อาจจะมีคุณ B ที่ชอบคล้ายๆคุณ A ก็มาซื้อแต่เมื่อก่อนเราจะคิดแบบ ก็เลือกแบบที่เราชอบมาเลยกว้างๆแบบตัวเราอย่างเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความยากง่ายละเป็นแค่เรามี mindset ที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม จากตอนนี้พี่ทำร้านมา13ปีที่พี่บอกแล้วพี่บอกว่า Onion เนี่ย ก็คือพี่
อ่า
ถ้างั้นถ้าไปดู IG พี่อะเท่ากับไปดู IG Onion ปะ
ไม่
แล้วสไตล์ส่วนตัวของพี่อะตอนที่10กว่าปีทำร้านใหม่ๆกับตอนเนี้ยเปลี่ยนไปไหม
โอเค เปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วถ้าเรื่องแฟชั่นอ่ะคือ ช่วงแรกๆอ่ะตอนนั้นช่วงที่ทำร้านใหม่ๆอ่ะแนวที่ฮิตก็คือแนว workwear เนาะ
อืมอืม
American workwear ตอนนั้นเราก็รู้สึกอินกับสไตล์นั้นอะหนักๆเลย มันก็จะมีพวกเสื้อผ้า ยูนิฟอร์มทหารแบบโบราณเนาะสมัย World War II อะไรเงี้ย
อืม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 
เราก็อินกับอะไรอย่างนั้นพวกแนวที่มี กางเกงยีน selvage รองเท้าหนังสไตล์ blue collar ยุค early century หน่อย
อืมอืมอืม
ยุคแบบ1920ขึ้นมาถึง1940อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
ทำไปสักพักมันก็เริ่มแบบชอบ outdoor ชอบ surf ชอบ snowboard อะไรเงี้ย
อืม
เราก็ค่อยเอากิจกรรมตรงนั้นมาผสมผสานมันจะค่อยๆเปลี่ยน ไปเรื่อยๆคือ พอเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้เน้นเรื่อง American workwear มากแล้วอะมันก็เหมือนมีภาพกว้างให้เยอะ
อืมมันแตกได้อีกหลายเส้นเลย
แล้วก็ แตกได้อีกหลายเส้นเลยก็คือแบบการที่เราไป buy เสื้อผ้าเมืองนอกนี่แหละเราจะได้เจอคนที่เขาแบบเขาชอบหลากหลายอะบางทีเราก็
อืม
pick up ส่วนที่ดีที่เราประทับใจตรงนั้นมาใส่
อืม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือทุกวันนี้เราสามารถใส่
อืมอืม
เสื้อผ้าทหารกับ เขาเรียกอะไร sartorial ก็ได้ถูกไหมมันก็
อืมอืม มันก็ไม่มีเส้นแล้ว
ลงตัวได้มันไม่มีเส้นแล้วก็คือ
อืม
แต่จริงๆเราก็มี core นะเขาเรียกอะไร business presentation อะ
อืม
พวก ใครเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบ company profile อะ
คอยไอเดียของมันอืมอืมอืม
เราก็ต้องเขียนนะว่า Onion มีแนวอะไรบ้างทุกวันนี้ก็คือเราพยายาม cross over หลายๆแนวเข้าด้วยกัน
อืม
แบบเช่น military กับ fishing เข้าด้วยกัน hunting กับ sportwear อะไรเงี้ย
อืมอืมอืมคิดว่าคนก็เข้าใจเรื่องเสื้อผ้ามากขึ้น
อืม
รวมถึงตัวเราก็โตขึ้น
อืม
แล้วพี่คิดว่าพี่ ชอบสิ่งเนี้ยพี่หามันเจอได้ไงจากตอนอเมริกันมา fishing มาสโนว์บอร์ดมาอะไรเงี้ยพี่ไปเจอคนเราหาสไตล์ส่วนตัวได้ยังไงอ่ะ
มันเหมือนแบบว่าเราก็แค่อยากเป็นคนคนนั้นอะ ที่เราเจอแล้วเราแบบโอ้พี่โคตรเท่เลยว่ะ เราลองแต่งตัวตามเขาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
หมายถึงเป็นตัวเองตอนเด็กๆใช่ป่ะ
อืม
ชอบคนเนี้ยอยากเป็นคนเนี้ยก็ ลองแต่งตัวคล้ายๆเขาดูก่อนแบบที่เราหาได้เนาะ แต่แต่งไปแต่งมาแบบเฮ้ยก็ชอบคนนั้นอีกอะ ก็ อาจจะชอบท่อนบนคนนี้ชอบท่อนล่างคนนี้เอามารวมกันดิเป็นไงอันนี้แบบลองผิดลองถูกใช่ป่ะ
เออเออ อืมอืม อืมอืม
แต่จริงๆผมก็จะบอกพนักงานหลายๆคนนะว่าแบบการแต่งตัวมันเหมือนการซ้อมดนตรีอ่ะ มันคือการฝึกฝนไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะมีความมั่นใจของตัวเองที่แบบแต่งแบบเนี้ย ใช่ สมมุติเรามีเงินแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้อยากจะเท่แบบวันเนี้ย แต่งออกมาแบบชุดแน่นมากอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะไม่เท่ก็ได้ เพราะเรายังไม่รู้ว่าแบบมันเหมือนเราไม่ได้ลองไปเรื่อยๆ ฝึกผสมผสานไปเรื่อยๆจนเราก็เหมือนคนที่ใส่มันต้องมั่นใจด้วยนะ
อืม อืม
มันถึงจะออกมาโอเคอะไรเงี้ย
ไม่มีทางลัด
แต่พูดอย่างนั้นมันจะเหมือนไปสอนเขาไงแต่ว่าอยากแบบ
เออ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  อืม
แต่รู้สึกว่านี่คือประสบการณ์ของเรา รู้สึกว่าเราเคยแต่งตัวแบบเปลี่ยนแนวในวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ
อืมอืมอืม
อาจจะแบบ อาจจะเปลี่ยนชุดนาทีสุดท้ายแล้วแบบกลับไปเป็นเหมือนเดิมดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วทุกวันนี้พี่คิดว่าพี่ยังซ้อม อยู่ป่ะหรือว่าอันนี้คือ เสื้อผ้าหรือสไตล์ที่พี่คิดว่ามันจะอยู่กับพี่อีกนานนานๆแล้วหรือว่าคิดว่าอีกหน่อยอาจจะเปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนนะ คนเรามันเปลี่ยนไปตลอดอยู่แล้วความคิดอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็เหมือนแต่งตัว
อืม อืม
simple ขึ้น แต่จริงๆผมจะอินกับ ผมไปอินเสื้อผ้าฤดูหนาวอะไรเงี้ย ซึ่งแบบโอเคเรามีโอกาสเดินทางไง มันก็
อืม
อาจจะไปแต่งที่อื่นบ้าง อย่างนี้พยายามแต่งให้มันเรียบๆ แต่ว่ามีกิมมิคอะไรเงี้ย
นอกจากเล่นคอนเสิร์ตแล้วที่พี่ทำอีกงานหนึ่งเวลาอื่นพี่ไป ก็คงไปท่องเที่ยวพี่เฮาไปชอบไปประเทศไหน
ยังไม่ได้มีประเทศที่ชอบ หมายถึงว่าส่วนมากเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแบบจริงๆจังๆหรอก ส่วนมากก็จะไปทำงานบวกเที่ยวมากกว่า ที่ไปบ่อยสุดก็น่าจะเป็นฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
หนึ่งก็ไปทำงาน
ทำงาน แต่ว่าเดิมทีอ่ะเราเริ่มต้นอาชีพนี้ด้วยกัน ด้วยอเมริกาก่อนเป็นนิวยอร์กเนาะ
อืม
แล้วพอโตขึ้นมาก็เริ่มชอบน้อยลงไปฝรั่งเศสก็คือเหมือนตลาดที่นิวยอร์กมันไม่ค่อยมีละเราก็ย้ายไป แล้วเวลา fashion week คือทุกคนที่อยู่ในวงการเนี่ยต้องไปรวมตัวที่นั่น ไม่ได้ไป meeting นะ แต่ก็เหมือนไปทำงานแหละ
อืม
ไปโชว์ของใหม่ๆอะไรเงี้ย เราก็จะได้เจอคน ใหม่ๆทุกๆปีอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้เหมือนที่เราคุยกันตอนแรกคือแบบเดี๋ยวนี้คนทำ YouTube อะไรมันเยอะขึ้นเนาะคนก็ให้ความรู้เรื่องเสื้อผ้าว่าต้องใส่อะไรแบบไหนอะไรเงี้ยจนเราแม่งอาจจะรู้กันไปหมดแล้วอะคือแต่งออกมาไงมันก็คงดูดีกันในแบบ
อ่า
ของเขาอะแต่ว่า
อ่า
สไตล์ที่ดีส่วนตัว
อ่า
หรือว่าที่มันจะ เราหายังไงหรือว่ามันดีมันคืออะไรอะสำหรับพี่คำเนี้ยมันแปลว่าอะไร
ก็แบบเรื่องความมั่นใจในตัวเองมากกว่า
อืมอืม
ไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะ rate ราคาเสื้อผ้า range ราคาเสื้อผ้าของ Onion จะเป็นประมาณนึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมไม่เคยมองว่าแบบคุณต้องใส่ของแพงอะไรเงี้ย แต่ว่าใส่ออกมาแล้วแบบคุณต้อง sell คือเวลาคนเราใส่เสื้อผ้าที่เราชอบอะเวลาเรา เดิน ยืน กินข้าวอะไรเงี้ยมันจะ ไม่ได้มีความรู้สึกเขินอะ การใส่เสื้อผ้าดีๆมันคือการสร้างความมั่นใจแล้วกัน
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับราคาเนาะตอนเด็กๆเราไม่ได้มีเงินถูกไหม
อืม
แต่เราก็อยากแต่งตัวให้มันดีเพราะว่า เราอยากไปเจอผู้หญิงที่เราชอบอะไรเงี้ย
อืม
เราอยากไปเจอผู้ใหญ่
อืม
ที่ต้องใช้กาลเทศะเยอะอะไรเงี้ยมันต้อง
อืมอืม
ใช้ความมั่นใจอะ
พี่มีบุคคลไหนที่หรือคนในไอจีเลยนะที่พี่ชอบดูไอจีเขาแล้วบอกคนเนี้ยคือแต่งตัว มีสไตล์ดีปะ
ช่วงนี้เราตาม คนที่ชื่อว่ายูมิซูโดก็คือทำแบรนด์ชื่อโรโดลิลิออนซึ่งที่ร้านเราก็มีขายนะครับ
อืมอืมอืม
ดีไซเนอร์ของแบรนด์เนี่ยเป็นเหมือน คนที่ทำพวกแบรนด์เรบีนส์มาก่อนเป็นคล้ายๆคนที่ทำโปรเจกต์ช่วงแรกๆอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้เขามีแบรนด์ของตัวเองเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวดีมากแบบน่าสนใจแล้วก็แปลกอะไรเงี้ย
อืม
แปลกแต่ไม่ประหลาดอะแล้วเขาก็ทำแบรนด์ของเขาด้วยเพราะฉะนั้นแบบเสื้อผ้าที่เขาใส่มันก็คือตัวเขาแหละ
มีสไตล์ไหนที่พี่อยากแต่งเรายังไม่เคยลองป่ะ
ยังไม่เคยลองก็ ช่วงนี้ผมอินแบบเสื้อผ้าสังเคราะห์แบบพวก ที่ไม่ใช่ผ้า cotton อะไรเงี้ยพวกผ้า synthetic ทั้งหลายไนลอนโพลีเอสเตอร์อะไรเงี้ย
อืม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 
แต่อินทางนั้นมากมันไม่ใช่แนวหรอกมันเหมือนแบบ เราชอบใส่ cotton ที่แบบมีความหยาบๆนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ได้ติดกับความว่าวินเทจแล้วกันอยากลองแต่งตัวที่มันดู futuristic ขึ้น
อ่าโอเค
เขาเรียกว่าเราชอบย้อนอดีตใช่ไหมเพราะว่าเรา
อืม
อินกับ เรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันผ่านมาหลายปีเราก็อยากหาแบบอนาคตบ้างแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบแบรนด์คลาสสิกทั้งหลาย ทั้งมวลอ่ะเขาก็ไม่ โฟกัสไปที่ผลงานในอดีตแล้วนะเขาก็ทำไปข้างหน้าแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้รับการตอบรับ
อืม
ขนาดนั้น10 ปีที่ผ่านมาเราก็แค่ อยากรู้ว่า เราทำร้านเล็กๆในประเทศนี้เราจะ
อืม
ทำแบรนด์ collaboration ทำโปรเจกต์กับเมืองนอกได้ยังไงบ้าง
อืม
มันอาจจะง่ายสำหรับบางคนนะแต่
อืม
สำหรับผมมันคือมันเป็นบันไดที่ ใช้เวลานานมากอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆทำแค่เสื้อยืดเองนะไม่ได้ทำอะไรแบบซับซ้อนเลย
อืม เหมือนเป็น checkpoint ที่ดีของ Onion
มันเป็น checkpoint แล้วกัน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำแล้วอะ
อืม อืม ดีใจด้วยพี่เล่นดนตรีนิดนึงพี่บูเคยคุยพี่บูเทปก่อนพี่บูว่าเซเลอร์ไม่เคยนัดกันได้เลยว่าจะแต่งตัวแนวไหน
เพราะทุกคนมีสไตล์ของตัวเองอะ
เคยนัดแต่ล่ม <laughs> เออ
จริงๆนั่นก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกนะ
อืม
influence เขาเรียกว่าเป็น inspiration ของเราเหมือนกันนะก็เขาก็เป็นคนที่เป็น
อืม
style icon ของยุคหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
โชคดีที่ได้อยู่ในวงนั้นนะ
อืมหมายถึง
เพราะว่าแบบ เขาก็เป็นบุคคลตัวอย่างในการแต่งตัวเหมือนกัน
อืมพี่บูใช่ไหมอืม
สำหรับไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะสำหรับ
หลายๆคน
หลายๆคนเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังมันเหมือนแบบว่าเราทำเสื้อผ้าด้วยจุดมุ่งหมายอื่นละไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะเท่ละ
อืม อืม อืม
ณวันที่เราอยากเท่เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นไงตอนนี้ก็เป็นแบบ การขายเสื้อผ้ามันเป็นการเดินทางอีกแบบหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อืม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 ตอนเด็กจนถึงตอนเนี้ยคิดว่าเรียนรู้อะไรเรื่องสไตล์
เนี่ย ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย <laughs> เอางี้ดีกว่าการทำธุรกิจของเรามันเหมือนแบบ ถ้าไม่สนุกก็ไม่ทำอะเรียนรู้เรื่องการทำงานเป็นทีมมากกว่าวะ
อืมอืม
ไม่ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าเลยนะเสื้อผ้ามันแบบเหมือน พอมันเปลี่ยนปุ๊บเราก็กลายเป็นคนที่ไม่รู้ในแนวใหม่แล้ว การทำเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้ามา10 กว่าปีมันทำให้เรา กลายเป็นเจ้านายที่ดีขึ้นเว้ย
อืม
เพราะเราเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เราทำกับลูกน้องของเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมว่าอันนั้นดีสุด
อืมโอเค
สำหรับตัวเองนะพัฒนาตัวเองอะ
อืม อืมอันนี้ในแง่ Onion และในแง่ตัวเองอะ
ผมรู้สึกว่าผมเท่ไปแล้วผมเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ผมเลยไม่ได้ปรับปรุงการแต่งตัวมาก <laughs> เมื่อกี้เริ่มบอกว่าแบบ
อืม
ไอ้แค่แบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์แรกที่เราไปซื้อที่เมืองนอกคือแม่งมาจากการเปิดหนังสือ magazine เล่มหนึ่งแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งทำเสื้อผ้าชื่อว่า Battenwear อะไรเงี้ย ชื่อว่าชินยะฮาเซกาวะพูดถึงความ เข้าใจใน classic sportswear สิ่งที่เราทำคือเราซื้อตั๋วเครื่องบินไปเพื่อไปหาเขาเลยนะ แบบส่งอีเมลไปมั่วๆว่าแบบจะเอาแบรนด์คุณมาขายอ่ะ เราก็ไปเจอคนคนนั้นที่อยู่ในหนังสืออะ
อืมอืมอืมเพราะไอ้คอลัมน์บางอย่างนั้น
ใช่แล้วทุกวันนี้ก็ทำแบบนั้นเว้ย
อืม
เราเปิดเจอผู้ชายคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ย เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง อะไรเจ๋งๆอ่ะ
อืม
เราก็แค่แบบว่า ไปเจอกันได้เปล่าจะไป fashion week ไหม เดี๋ยวเราไปเจอกัน
อืมอืม
ผมได้เจอคน ที่เราเห็นหนังสือเยอะนะทุกวันเนี้ยแบบ ผมเพิ่งไปเจอเจฟสเตเปิลมาอะไรเงี้ย
อืม
เราคุยกันเรื่องว่าแบบเราชอบแบรนด์คุณเมื่อ10 กว่าปีก่อน
อืม
เขากลับมาทำแบรนด์ละเราอาจจะ
อืม อืม
เอาแบรนด์เขามาขาย
พี่ไปเพราะว่าอยากไปแน่ของงานแล้วก็สนอง need ตัวเองด้วย
มันไปทำงานเว้ยแต่ว่า
อืม
เราอยากให้เขาจำเราได้ เราอยากเป็นบุคคลสำคัญใน แฟชั่น industry อะ ถ้านึกถึงเมืองไทยต้องนึกถึงใครอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นเป็นแค่แบบเขาเรียกนะเป็น goal สั้นๆแล้วกันเพราะว่า
อืม
จริงๆทำเสื้อผ้ามานานมันก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นแล้ว เราอยากให้คนรู้สึกว่าที่ไทยมีแบบ มีคนคนหนึ่งทำร้านร้านหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็จำได้ มีความสำคัญกับ แบบ international fashion industry ได้โจทย์จาก Decorum มานะครับว่า อยากได้ชุดไป winter trip ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้แบบเป็น 4 layer ข้างในช่างมันแล้วกันอะไรก็ได้ใส่เสื้อกล้ามมาเลย แล้วก็มี base layer จะเป็นแจ็คเก็ตโค้ทยาว เป็นแบบสไตล์ military หน่อย ก็ของ Standard Type เป็นแบรนด์อังกฤษนะครับ แล้วก็ 2 ชั้นข้างบนนี้เป็น vest ของ Engineer Garment ใส่ปกติจะอาจจะใส่ข้างใน แต่พอเอาตัวใหญ่มาใส่ข้างนอกก็จะสร้าง layer ที่น่าสนใจได้ ในการเล่นระดับของแบบ ขั้นบันไดของการใส่แบบเป็นชั้นๆ คืออาจจะให้ชั้นที่ยาวที่สุดอยู่ข้างในสุด เราค่อยๆไล่ความสั้นขึ้นมาเรื่อยๆ จะทำให้ดูเหมือนแบบมีความเป็นพีระมิดนิดนึง กางเกงก็เป็นกางเกงของ South to West A นะครับ เป็นกางเกงตกปลา ซึ่งเป็นเขาเรียกเทนคาระ มีความกันน้ำแล้วก็ผ้ากับบะไดเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ เรียกอะไรเป็นสะท้อนลมออกไปสะท้อนน้ำได้ ก็จะเหมาะกับ เวลาที่มีลมแรงๆอาจจะทำให้หนาวขาได้ อันนี้ไม่ต้องใส่หลายชั้นเพราะว่ามันสะท้อนลมละรองเท้า Salomon Active Slate นะครับ ก็เหมาะการ อยู่ในภูมิประเทศที่มีความชันเยอะ จะทำให้แบบช่วย save เรื่องการเดินลงความชันอะไรแบบนี้ มีความล้ำยุคนิดนึง คือแต่งวินเทจให้มัน อาจจะดูเหมือนวินเทจแต่ก็ไม่วินเทจขนาดนั้น แบบมีการผสมผสานยุคใหม่กับยุคเก่าเข้าด้วยกัน อะไรแบบนี้ อันนี้เป็นชุดจากนิโคลัสดาลีครับ เป็นเสื้อ cap collar เนาะคล้ายๆเสื้อฮาวายแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ที่มี root มาจาก การทำคลับเรเก้ของพ่อเขา คือที่ชอบเสื้อตัวนี้เพราะว่าเหมือนแบบ เราไม่ค่อยได้เห็นสไตล์ที่เป็น root ของเรเก้สกาในรูปแบบที่เป็นเสื้อผ้าพรีเมียม กางเกงก็เป็นกางเกงธรรมดานะครับ White Mountaineering รองเท้า Retro Runner ธรรมดาจาก Mizuno ก็คือเราก็ไม่ได้แบบ fix ว่าทั้งตัวต้องเป็นแนวเดียวกันเนาะคือรู้สึกนี่เป็นชุดที่แบบใส่สบายๆได้ แล้วก็ไปออกงานได้ด้วย เพราะว่า ตัว ลายถักของเสื้อมันก็มีความ craft อยู่ ใส่ดูเป็น feel เมดิเตอร์เรเนียนก็ได้ รีสอร์ทนิดนึงอะไรเงี้ย